สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังน่าจะย้ายหนูนะคะ วันนี้ทำภารกิจอยู่กับหนู โอ้โห โอ้โห จับไปอย่างนั้นเลย เอาไปไว้บ่อขุนนะคะ ทำอะไรอ่ะ
แยกหนู
แยกหนู โอ้ ฟ้าครึ้มทางไหนวะ มืดมากเลย เดี๋ยวเข้าไปก่อนค่ะพี่น้อง อึ๊บ เอ้ย
โตขาโตขาเมียหมดเลย
มันใหญ่เหรอ แยกหนูแล้วก็ทำอะไร ทำความสะอาดเหรอ
แยกหนูแล้วทำความสะอาด โอ้ แบบว่าย่อยดีมากอะ
พร้อมเอาไปใส่อ้อยได้เลย พรุ่งนี้ก็ลงไปใส่อ้อยเลย
มันเข้าเขายังไม่ใช่ปอวะ
อุ้ย ฝนตกทางไหนก็ไม่รู้ นอนมืดมืด มาตกทางนี้นะเด้อ
เข้าไปเลย แย่งอาหารน้อง แย่งนม แย่งนมน้อง
โอ้ จับมัดรวมไปเลยวะ มันอยู่ด้วยกันได้เหรอ มันมาจากคนละบ่อ ฮะ เอ้า ไม่ใช่บ่อนี้เหรอที่ป๊าป๊าเอานั่นมา หนูเชื่องอะ
ได้ไปแล้ว
ฮะ
ได้ไปแล้ว
อ๋อ ย้ายออกไปแล้ว โอ้โห ดู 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 ป๊า มันทำไมมันดื้ออย่างเงี้ย ทำความสะอาดบ่อแล้วนะคะเนี่ย นี่คือทำความสะอาดบ่อไว้ให้เรียบร้อย ก่อนจะย้ายหนูมาลงนะคะ อุ้ย เสียงฟ้าร้อง พุ้นน่ะ เฮ้ย มันจะกัดเขา เฮ้ย ต้องฉีด EM ให้มัน หุยป้ามันจะไม่กัดกันเหรอ
มันพรุ่งนี้ว่างแล้ว ไม่มีบ่อแล้ว มันต้องฆ่าพวกที่มันไม่ได้เกรดไม่ได้ไซส์ทุกคน
อย่ากัดกันนะเด็กๆ พ่นใส่มันสิ พ่น EM ใส่มันสิ แล้วทำไมตัวนี้มันหางแดงอะ
เรียนเป็นอย่างสีเหลือง สีมันเป็นอย่างนั้น
ปรับกินมันบ่นี่
เอาแป้งมาใส่ให้มันอีกเทื่อนึง มันบ่ได้อีกวะ โอ้ย ยังแต่ว่า เนี่ยหาแม่งบ่เยอะวะ
อย่ากัดกันเด้อ อยู่กันเมาะๆแมะๆนะ นี่ขี้หนูทำความสะอาดออกมาแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นบ่ออาหารของเขานะคะ ที่จะเอาอาหารใส่ไว้จะเป็นบ่อนี่ที่แยกมาเนี่ยค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าบ่อขุนค่ะ หนูย้ายมาหลายๆบ่อเอามารวมกันไว้นี่คือถ้ามันย้านมันกัดกันไงเนี่ยค่ะ ฉีด EM ใส่นะคะ ให้กลิ่นมัน ให้มันลืมกลิ่นเก่า ให้กลิ่นมันคล้ายๆกัน แล้วก็สิเอาอันแป้งหมามาโรยค่ะพี่น้อง อยู่ด้วยกันเมาะๆแมะๆนะ อย่ากัดกันนะ มันนี่ใหญ่ บ่ได้แยกจากเที่ยค่ะ มันใหญ่ทับกันทันกันกับพ่อกับแม่อีก ต้องแยกมันออก หนูมาจากหลายบ่อ อายุก็จะต่างกันนิดหน่อยนะคะ พี่น้อง เราทำความสะอาดออกแล้ว ยังบ่ได้ให้อาหาร เป็นบ่ออาหาร บ่อนี่เป็นบ่ออาหาร บ่อนั่นที่เป็นบ่ออันพักผ่อนค่ะ สำหรับหนูขุนนะคะ มันจะสองบ่อมันจะแล่นหากันได้ โอ้ พี่น้อง เสียงฟ้าฮ้อง ตกทางใดน้อ โอ้ย ทางฟ้าเหลี่ยมวะ ไว้พี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวย้านฟ้านะคะ
สามวะ
อะไร
สามชุด